สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามค่ะ มื้อนี้อู่ช่างบอยอยู่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ เอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านหนองตาดค่ะ ตำบลคำผง อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์จ้า ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะค่ะ คันนี้จะกว้างอยู่ที่เมตร 70จ้า ยาวอยู่ที่2เมตร80จ้า สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีน้ำเงินจ้า ด้านในเป็นสีส้มจ้า คันนี้จะใส่เพลาของนิสสันบิ๊กเอ็มเป็นตัวเพลาให้ค่ะ ส่วนกระทะจะเป็นกระทะไม้ขอบ 15 เป็นยางเปอร์เซ็นต์จ้า คัสซีเป็นรางน้ำหน้าสี่เป็นโตคัสซีค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณ 3 ตันถึง 3 ตัน 5จ้า ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 0623417441 จ้า ของอู่ช่างบอยก็จะมีพ่วงอยู่ประมาณ 5-6 รุ่นค่ะ ให้ลูกค้าเลือกซื้อได้ค่ะ แพงที่สุดก็จะเป็นตัวรุ่นพ่วงไฮดรอลิกค่ะ ของช่างบอยก็จะมีกระบะปลูกมันกับผานขุดมันให้พร้อมจ้า ถ้าเกิด FC คนใดที่มีรถไถแล้วเนี่ยยังบ่ทันได้มีก็สามารถซื้อกับช่างบอยได้จ้า คันนี้ก็เป็นเพลาของนิสสันค่ะ จะเป็นเพลาของกระบะที่เอามาเฮ็ดพ่วงแข็งแรงที่สุดจ้ะ คันนี้ก็จะเปิดด้านข้างได้จ้ะ เป็นเปิดได้ 3 ด้านจ้ะ ส่วนราวบนก็สามารถถอดออกได้จ้ะ ราวบนถอดออกได้จ้ะ อันนี้ก็จะพาเบิ่งไกลๆช่วงคอ ช่างบอยก็จะซับให้แข็งๆแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงล่างใส่เพลาบิ๊กเอ็มค่ะ คอลากนี่ก็จะบิดได้180 องศาจ้ะ มีหมวกมีบันไดแบบนี้ไปให้ทุกคันค่ะ ด้านบนนี่ก็สามารถวางของได้นั่งได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างเปิดได้ค่ะ คันนี้ด้านในเป็นสีส้มจ้ะ นี่ราวถอดได้ตามคลิปที่ช่างบอยเฮ็ดให้เบิ่งจ้า ฝั่งพุ้นก็จะเปิดได้คือกันค่ะ คอลากเป็นแนวตรงค่ะ เวลาลูกค้าเอารถไถมาใส่เวลาเลี้ยวถอยหลังเลี้ยวหักศอกอะคอลากจะบ่ขัดรถไถล้อหลังรถไถลูกค้าค่ะ อีกฝั่งหนึ่งจ้ะ เปิดได้ทุกด้านเลยค่ะ ราวบนก็ถอดได้คือกัน คันนี้รุ่นดัมมือเพลากระบะค่ะ ราคาช่างบอยขายอยู่ที่ 38,000 บาท ถ้าเกิดไกลก็มีค่าขนส่งนิดหน่อยจ้ะ ถ้าเกิดบ่ไกลส่งฟรีจ้ะ
มีขอบกลางนี่ ขอบกลางบ่มี กลางบ่มีเนาะ
มื้ออื่นพบกันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีจ้ะ เป็นรุ่นเพลากระบะคือกัน เรียบ